เห็นไหมน่ะ windmill windmill
มาเที่ยวกันอีกแล้วครับ วันนี้ลมแรงมากเลย
You see it?
ลมแรงมากเลยจ้ะ มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
Windmill.
หืม
Why you cry?
ไม่มามาลุ้นกันว่าเราจะมาเที่ยวกันที่ไหน นะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน อืม รอแม่ลูกอ่อนก่อน เราก็เดินไปเรื่อยๆ
ไม่ขยับตัวนะครับ นิ่งเลย
ขี้เกียจครับขี้เกียจเดินขี้เกียจเดิน
Windmill. Ooh.
โอ้โห
Ooh.
ลมแรงมาก
The windmill.
วันนี้ลมแรงมากจ้ะ
Wow.
โรสแมรี่ นี่คือต้นโรสแมรี่จ้ะนะจ๊ะเนาะโรสแมรี่จ้ะ
เดินละ เย้น้องเดินละ
เดินแล้วเอาไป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 ไหนไปไหนไปไหน
Windmill ตื่นเต้นครับ
ไปแล้วจ้ะไปแล้ว คนพาเที่ยวจ้ะคนนำเที่ยววันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้เขาตื่นเต้นเขาเห็นน่ะ เขาเห็นแล้วเขาตื่นเต้น อืม
น้องขี้หรือเปล่าอ่ะ
พี่มาแล้ว
ขี้ไปแล้วเยี่ยวหรือเปล่าเปียกๆ ดูเปียกๆ
ไม่มีคนดูแลจ้ะเพราะว่าเขาหยุดกันนะจ๊ะมันก็อาจจะรกๆหน่อย มาดูวิวมองไม่เห็นวิวด้วย
แต่ว่าตอนที่แบบอยู่เฉยๆเยี่ยว
ดูเขาชี้เขาชี้
ลุกลุก
อะไรลูก
โอ้พอลมพอลมหยุดมันก็หยุดเนาะ
เออ
ไม่อยู่นะ
อะไรลูก อะไรลูก
สร้างไฟฟ้าหรือเปล่า
เออ
อะไรลูก
มีโซนเด็กเล่นด้วย
เออ อะไรลูก
มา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 แล้ว
อะไรนะลูก อู้กังหันลมใหญ่
Come on Come on
เออกังหันลมใหญ่เขา ให้เข้าได้แล้วนะ
Come on
เห็นไหมทางเข้านะ
ไม่รู้ไม่เข้าไปหรอก
ตอนตอนแม่มาเดทกับแดดแรกๆอ่ะเห็นมาที่นี่แหละ
เหรอ
ขึ้นไปข้างบนนั้นไปถ่ายรูป
เออ
จำได้อยู่แม่ไปเห็นแม่
ขึ้นไปดูเช็คดูที่เขาให้ขึ้นไหมเจมส์
ขึ้นได้
ถ้าขึ้นไปจะเป็นวิวสวยมากเลย
เออ
โอ้ ดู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 
หนูปวดเยี่ยวอ่ะ เปิดป่ะ
ที่เมื่อกี้สำหรับที่เดทเลยนะ พ่อแม่มาเดทกัน
ไม่มีที่ไปไงมาเดทแถวเนี้ย
จำได้อยู่ไปถ่ายรูป windmill นะ
เขาคงพาเลาะไปทั่วแล้วเนาะขับมอไซค์ไปใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ตรงนั้น
ใบไม้ติดรถ <laughs> ปิว
แล้วก็แบบ สกปรกมากเลยรถเนี่ย ล้างไวๆมาก ล้าง
ขากลับค่อยล้างเขาปิดยังไงหรือว่าจะล้างก่อนตรงที่แถวบ้านไอ้อู้ไม่ใช่เหรอที่เขาล้างกันนะที่เราเห็นกันวันนั้นเราไปบ้านไอ้อู้มันนะ
บอกเปลืองตังค์ล้างเอง
เออเอออ่ะ กลับมายืนที่เดิม ที่เราเคยคุ้นตา <laughs> ไปจ้ะไปไปเที่ยวกัน
เที่ยวกันไหม
เลาะนะจ้ายังไม่ไปถึงไหนแล้วจ้าอยู่แถวนอตติงแฮมด้วยจ้าเด้
จะไปจะรีบไป
อยังไม่ไปทอดสายอยู่จ้า
ไม่ไปที่นิวเวิร์กอะคาโซ่สวยอะไร
มันไกลเราออกมาช้าไปวันหลัง
นิวเวิร์ก
ต้องตั้งหลักต้องไปต้องตั้งหลัก
มีหลายที่นะ search ดูมีหลายที่เนาะได้ครับ
อืม ไปกันไหมล่ะพรุ่งนี้ไปไหนกัน
ไปนิวเวิร์ก
อืมไปเนาะไปพรุ่งนี้เนาะ
ไปช็อปให้แม่ด้วย
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
จำได้ไหมสวนเนี่ยที่มันเล่น
ใช่ตั้งแต่สมัยที่เรามากันใหม่ๆนะเนาะ
ใช่เปลี่ยนไปเยอะตรงเนี้ย
อืม
แต่ก่อนไม่มีเลยลิโด้ด้วยซ้ำ
พอพอพอมาบ้านไอ้อู้เอ๊ะตรงนี้มันคุ้นๆตาเนาะ ก็เลยจำได้ที่ว่ามากับพวกไอ้ยิ้มพวกเนี้ยเนาะมานั่งกันเล่นกันอ่ะ
ใช่แต่ก่อนไม่มีลิโด้ตรงนั้นแล้วก็ไม่มีฟาคอนอะไร
อืม ใช่แต่ก่อนยังไม่มีอะไร
ที่นี่เหรอวะ
อืมใช่ ตรงไปอีกขึ้นไปข้างบนนู่น
ลงไปข้างบนเหรอ
อืม อ่าดูมันเห็นเราปิดเปิดไฟมันบีบแตรให้เลย เลี้ยวไหนตรงไปใช่ไหม
ซ้าย
อืม
ต้องขับช้าๆอ๋อนี่ไง สัตว์อะไรเนี่ย
อ๋อตรงนี้แม่เคยมา แล้วเขาไปจอดรถตรงไหน จอดข้างทางเหรอ
ข้างทางนี่เลย
อืม
บีบแก๊สสิให้จอดไหน
นี่ป่ะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ มันก็งงกันไอ้อ้ว ไปขับรถไปเรื่อย มันมันจะตาย เข้าทางด้านไหนเข้าทางด้านไหน เลี้ยวขึ้นไปทางโน้นป่ะหรือยังไง
เปิดไฟเลยนะวะ
ไม่เปิดมันก็ไม่รู้ไงเราไปไหนมันก็ไปด้วยไง
เอา ไปไหนอะ
ที่ไหนก็เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ เงียบคักเงียบแน่เงียบเหงาเงียบเหงา อืม พาดพี่น้อง ลูกเชอรี่ เชอรี่อ่อน โอ้ได้ยินว่าพี่น้องลมแห้งคักเนาะแต่ลมแห้งแห้ง นะ ไม่รู้
ไป มายังไงก็มาแล้วว่าพี่แต้ม
เอาไปก็ไปสิไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยพี่ก็เสร็จงานพี่แล้ววะ
มาไปมาเนี่ยเจ๊
ถ้ามีเสียงอะ เสียงดนตรีเสียงอะไรมันบล็อกเลย เพราะมันมันเสียมาเยอะแล้วไง โอ้ยสวยนะเนี่ยเนาะ พอมันลง
นอตติงแฮมเมืองน่าอยู่
พอมันลงพอดีไง
เมืองโรบินฮูด โรบินฮูดขโมยคนรวยมาให้คนจน แต่คนไม่มีแบบว่าคนจนแบบจนเลยเอ้า
เอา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 เล่นอะไรของหล่อนเออ
ว่าจะซ้ายจะขวางงเขา เล่นไฟครับเล่นไฟ ไฟเลี้ยว
เราพากันนั่งรถเลาะนะจ๊ะนั่งบ้านใครบ้านมันไปถึงแล้วก็สุมหัวกันเหมือนเดิม
ไปขับมาเล่นอยู่แถวนี้
นะ มันยังอยู่ในละแวกนอตติงแฮมอยู่จ้า อื้อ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  เอา ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน โอ้ยนะรถมันแรงเนาะ รถมันแรงจ้ะรถมันแรงต้องเข้าใจ
แต่บ้านหนูแต่บ้านน้าอูตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันขึ้นไปอีกตั้งไกลนะเนี่ย
มาอีกทางหนึ่งไงบ้านมันอ่ะมันคงเคยทะลุมาทางโน้นนะ มันก็ไปทั่วมันพาหมาไปเดินทั่ว มันรู้จักหมด นี่ไง หาเที่ยวแถวนี้ เดี๋ยวขากลับเรา มันจะมีอยู่ตรงหมู่บ้านหนึ่งอ่ะมันทางชันลงไปอย่างเงี้ยมันวิวมันสวยโอ้ตรงนี้ก็ถ่ายสวยได้
อ๋อเป็น park เลย
อ่าฮะ ตรงนี้ก็ถ่ายสวยได้ หาที่จอดรถใช่ไหม ว่าง โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ลมแห้งคักพี่น้องเอ้ยจนเจ้าของ จนสปิว ลมแห้งแห้ง แห้งหลายก็จะเย็นนะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่งนะจ๊ะ ย่า เป็นสนามแข่งรถดอกพี่น้องอยู่ข้างล่างเสียงดัง ลมแห้งแห้งพี่น้อง อันที่กล้องสั่นมันอย่างด้วยจ้ะลมพัดคนจ้ะ <laughs> ลมสิเอาคนไป อันนี้ตรงนี้เขาเป็นสนามไอ้นั้นนะรถอะไรนะเจม โกคาร์ทหรืออะไรสักอย่างนะ
สนามหมา
ไม่มันมีเสียงรถไอ้นั้นอยู่เนี่ยแต่ตรงนี้สนามแข่งรถไอ้นั้นนะ โคคาร์ทหรือโคโคคาร์ทอะไรเขาเรียกอะไรรถอะไร
ใช่เหรอ
ฟังเสียงสิ มันดังตลอดเวลา
ไม่ใช่มอไซค์เหรอ
หืมไม่ใช่ไม่ใช่คิดว่านะ
ตรงนี้น่ะ ไม่เห็นเลย
ก็ไม่เห็นแต่มันดังนานแล้วนะรถตรงเนี้ยเนาะ
ไม่น่าจะมีไม่เห็นเลย คราวที่แล้วเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมนะ
อืม โอ้ยลมแรงแทบปลิวอ่ะเดินมา จริงๆกับบ้านเราก็อยู่ตรงนั้นเลยเนาะ เนี่ยหมู่บ้านนี้เนาะเจมเนาะ เนี่ยหมู่บ้านเนี้ยที่อยู่กัน ตรงนั้นเป็นสนามฟุตบอลฟอเรสต์นะจ๊ะที่เห็นแดงๆไกลริบรี่อยู่จากอยู่แถวบ้าน บ้านก็อยู่แถวๆนี้แหละจ้ะ แต่เพิ่งเคยขึ้นมาตรงนี้คือกันนะจ๊ะเด้อ เพิ่งเคยขึ้นมาคือกัน